สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Junnie Channel นะคะ วันนี้เราและครอบครัวจะไปกินฉลองวันเกิดของคุณพ่อค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ตอนแรกจะไปวัดแต่พี่บอกว่าน้ำมันหมดก็เลยจะไปเติมน้ำมัน ที่แถวแถวหัววังนนนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็งงมาก แล้วผ่านไทยวัสดุพ่อก็แซวว่า จะได้เข้าหรือเปล่านะ แล้วก็ได้เข้าจริงๆ
ก็อย่างภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะทุกคน คุณพ่อเลือกสว่านที่ถูกใจ ที่ไทยวัสดุ และนี่ก็คือภาพสว่านที่คุณพ่อเลือก เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปซื้อบันไดค่ะ
และได้แวะซื้อมิสเตอร์โดนัทมากินค่ะ ถึงแม้จะถึงวันแล้วเราก็กินโดนัทที่เพิ่งซื้อไปค่ะ
มีอะไรเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
HappyBirthday วันเกิดนะคะคุณพ่อ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ
Birthday birthday ดูด้วย thank you thank you
อุ๊ย ตอนนี้เราอยู่วัด นำทางไปหาน้องวัวเลยค่ะพ่อ
หาน้องวัวก่อนนะ
ไปหาน้องวัวกัน หายหายน้องวัว
เดี๋ยวช่วยค่าข้าวน้องวัว
โอ้ยทำไมหน้าดำอย่างนั้นอ่ะ
ผิวเขาเป็นแบบนั้นนะลูก
เออพี่ว่าใครไปแกล้งน้อง หน้าดำเลย
เดี๋ยวขอช่วยค่าค่าค่าข้าวน้องวัวก่อนนะ
ใช่เลย น้องไม่มีหรอก เฮ้ยพ่อนกอะไร นกกระจิบ
ช่วยค่าข้าวน้องวัวก่อนดิ
นกมาทำอะไรเยอะแยะ
มีกี่ตัวห้าตัว
หลังจากเดินทางมาจากวัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากินที่สุกี้ตีน้อยค่ะ ทุกคนเยอะมาก แถมของอร่อยด้วยค่ะ ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดทางที่อาหารช้านิดหน่อย แต่ก็รวมๆถือว่าดีค่ะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงเราพูดเยอะหน่อย แต่ก็อย่าเบื่อกันนะ เพราะว่า คนข้างในร้านเยอะมาก แล้วเสียงดังมาก ต่อคิวยาวๆค่ะ หลังจากการที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาซื้อของต่อค่ะ หลังจากซื้อของเรียบร้อยแล้วกลับมาเป่าเค้กอะไรที่บ้านค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแต่ทำด้วยใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าหากชอบค่ะ